เอาจอบก่อน เราก็จะมาหาทำเล ปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อนกันนะคะ ค่ะ มันสวนบ้านเรานะคะ ที่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกค่ะเราก็เลยไม่ได้ตัดหญ้าไม่ได้ทักหญ้าอะไรเลย แต่ว่าเรามาปลูกต้นไม้ไว้ก่อน ไป จะพาไปดู อ่าหน้าตาคุ้นๆใช่ไหมล่ะ การแดงจ้ะหมดนี้การแดงก่อนพาน้องๆการแดงมาก่อนนะจ๊ะ เลือกอีกต้นไปตรงไหนดีล่ะ ต้นพริกกับต้นหนอก เดี๋ยวอีกสองสามเดือนมาดูว่ารอดหรือไม่รอด วันนี้พามาในสวนพริกไทยแล้วเดี๋ยวให้ดูพริกไทยเราด้วยนะ นี่ในป่ารกๆของเรา มี ต่อไปจะเรียกว่าสวนพริกไทยใบทมอะไรแบบเนี้ย ที่จริงมันก็มีครบแหละ ในเนี้ย พริกไทยมีต้นทมมีทุเรียนมีผักกูดด้วยนะ แต่ที่ทุกคนไม่เห็นนะเพราะว่า ขี้ขลานทากยา เก็บอุปกรณ์ อ่าออกเป็นงวงงวงเลยเห็นไหม เห็นพริกไทยบ้านเราไหม เริ่มออกต้นอ่อนแล้วอ่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้น ไม่โฟกัสให้เลย มีผักกูดด้วยนะ ผักกูดผักกูดก็หลอมน้ำทุเรียนเนี่ย ไม่ได้ทักไง เพราะเราเป็นชาวออฟฟิศแทรกมากกว่าไงอันนี้ก็ปลูกพริกไปอีก เดี๋ยวว่างๆเราจะ พามาเที่ยวบ้านเรานะ วันนี้ไม่ว่างเลย